ช่องสามปั้นกับมือนานแค่ไหนก็ไม่หักหลัง สมเป็นลูกหม้อ ห้านางเอกไม่ทิ้งช่อง งานไม่เยอะเท่ารุ่นใหม่ แต่ยังตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อที่ผ่านมาเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีดารานักแสดงระดับแถวหน้าของช่องเจ็ดสีทยอยหมดสัญญาผ่านตัวออกไปเป็นอิสระกันมากมาย อาทิเช่น ปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์ กรีน อัษฎาพร พอสรันศิริรักษ์ มีน พีชญา วัฒนามนตรี แซมมี่คลาเวล และพิมพิมประภาตั้งประภาพรเป็นต้น ทำเอาหลายคนอดเทียบไม่ได้ว่ามีนางเอกช่องคู่แข่งคนไหนบ้างที่ยังคงอยู่ภักดีต่อช่องสามตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดว่ามีหลายคนมากๆที่โด่งดังและมีผลงานเรื่องแรกจากช่องสาม และตอนนี้เองก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่คิดเปลี่ยนใจ สมเป็นลูกหม้อของช่องที่ถูกปลุกปั้นดูแลมาอย่างดี ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมห้านางเอกช่องสามที่ไม่ได้ย้ายช่องหนีตามเพื่อนหรือเลือกเป็นอิสระแต่อย่างใด เริ่มที่คนแรกนางเอกดังระดับตำนานที่อยู่คู่จอละครมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ว่าได้สำหรับเจนนี่อัลภาชน์เจนนี่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการมีแมวมองมาติดต่อเมื่อครั้งเธอยังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษา ซึ่งเธอเป็นผู้จัดละครผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือละครเรื่องสายรุ้งและมีร่วมงานอื่นๆซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่อยู่คู่ช่องสามมาอย่างยาวนานมากๆค่ะ คนที่สอง ยาย่าอุรัสยา ยาย่าเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม เธอเริ่มมีชื่อเสียงหลังจากแสดงในละครเรื่องดวงใจอัคนี ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลท็อปอวอร์ดและสยามดาราสตาร์อวอร์ดสาขาดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบัน คนที่สาม มินชาลิดา เริ่มเข้าวงการด้วยการถ่ายแบบและถ่ายโฆษณามาตั้งแต่อายุประมาณ เก้า ขวบ โดยมีผลงานพรีเซนเตอร์ทั้งในและต่างประเทศ มินเริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม โดยเข้ามาเป็นนักแสดง Power Tree รุ่นที่สอง ผลงานละครเรื่องแรกที่มีกับช่องสาม คือเรื่องน่ารักแต่เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะนักแสดงหญิงหน้าใหม่ด้วยการรับบทเป็นพจนีรัตนาเดชกรในเรื่องดงผู้ดีและขึ้นแท่นนางเอกอย่างเต็มตัวและมีผลงานจวบจนปัจจุบัน คนที่สี่ คิมเบอร์รี่ คิมเบอร์รี่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเดินแบบเมื่ออายุ แปด ขวบ หลังจากนั้นได้มีผลงานภาพยนตร์โฆษณาและมิวสิกวิดีโอ ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม มีผลงานละครเรื่องแรกคือทาราหิมาลัยหนึ่งในละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา รับบทเป็นทิพย์ธารา หรือหมอน้ำสำหรับการแสดงในละครเรื่องนี้ คิมเบอร์รี่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง สยามดาราสตาร์อวอร์ดและมีผลงานละครจนสามารถก้าวขึ้นเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องได้อย่างรวดเร็ว คนสุดท้ายนางเอกเบลล่ารานี นางเอกสาวมากความสามารถที่ตอนนี้เรียกว่าฮอตจนฉุดไม่อยู่แล้วก็ว่าได้ เพราะเธอเองหลังจากที่ได้สร้างชื่อจากละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ซึ่งถือว่าเป็นบทนางเอกที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักเรื่องแรกแล้ว เธอยังได้รับบทสุดท้าทายจนดังไปทั้งประเทศอย่างละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ทำให้ทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าอเจ้า และยกให้เธอเป็นนางเอกช่องสามที่ดังมากๆ ซึ่งทั้งห้านี้ถือว่าเป็นลูกหม้อที่อยู่กับช่องสามมาตั้งแต่ต้นและยาวนานมากค่ะ